สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีท่านผู้ชมข้างในแล้วก็ต่างประเทศนะครับก็ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงครึ่งแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะออกไป หมายเดิมเมื่อเช้าอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็ยัง ติดใจอยู่นะครับ วันนี้เราก็จะไป ในเส้นทางของคลอง อำเภออุทัยนะครับคลองส่งน้ำนะครับอันนี้น้ำมาจากโน่นนะครับคลองระพีพัฒน์นะครับ ก็จะผ่านวัดขนอนไปนะครับ ไม่รู้จะเจอฝนหรือเปล่านะครับ มารอติดตามรับชมกันนะครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีท่านผู้ชม ทั้งอยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศอีกครั้งนะครับ ก็ตอนนี้จะมาลงหมายดูอีกรอบนะครับจากเมื่อเช้ามาครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เอา ไอเหยื่อมาอ่อยด้วยนะครับ เดี๋ยวมารอติดตามรับชมกันนะครับว่าจะได้ปลาหรือหรือเปล่านะครับ ก็ตอนนี้ใช้โครงไก่นะครับอ่อยไว้นะครับ เดี๋ยวมารอติดตามรับชมด้วยกันนะครับ ตอนนี้ลมก็มาแรงแล้วนะครับเหมือนฝนจะตกนะครับ ไม่รู้จะทันตกได้นานหรือเปล่านะครับตอนนี้ฟ้าเริ่มมืดแล้วนะครับ ฝนมานะครับลมแรงมาก ขออนุญาตตกปลากันนะครับ เบ็ดลงก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ ฝนจะตก ไม่ทัน เอ็งเบ็ดจะตกน้ำแล้วนะครับ โอ้จะรอดไหมครับเนี่ย มืดมาแล้วนะครับ มืดมาแล้วนะครับ จะรอดป่ะไม่รู้ ลิงนะครับ กินไส้เดือนนะครับเนี่ย ฝนกำลังจะมาแล้วนะครับ มาอีกรอบแล้วนะครับ ดูดิ มาแล้วครับ เกี่ยวหลังมาเลยนะครับ เกี่ยวตัวมานะ อู้กระทิงสองแล้วครับ ได้ต้มยำแล้วครับ เหยื่อไส้เดือนนะครับ หมานกระทิงนะครับตอนนี้ สามแล้วครับ สามแล้วครับ กินตะขอเบ็ดแล้วนะ ปลากดยังไม่เข้าเลยนะครับ ปลากดยังไม่เข้านะครับจัดแต่ปลากระทิงนะครับตอนนี้ เริ่มมืดแล้วนะครับ ลมเย็นเย็น ลมเย็นมากเลยนะครับ เดี๋ยวรอรอลุ้นปลากดอีกสักพักนะครับ ตอนนี้ได้แต่ปลากระทิงนะครับ เสียงน้ำจะดังหน่อยนะครับ ด้านหลังเป็นน้ำนะครับ ครับ ท่านผู้ชมครับก็สำหรับคนพลัดถิ่นหากินหลังคันนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะอยู่ดึกๆสักหน่อยนะครับแต่ไม่ไหวนะครับยุงเยอะครับ อีกอย่างปลากดไม่เข้านะครับ ไม่เหมือนเมื่อเช้านะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามและการรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะด้วยนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ จะทุ่มกว่าแล้วนะครับเดี๋ยวคงต้องขออนุญาต กลับบ้านแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูปลาที่บ้านนะครับ ครับตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะครับ ก็สำหรับรอบเย็นวันนี้นะครับ ก็กระทิงสามตัวนะครับ โอ้ย พอได้กินนะครับ นี่ก็จะต้มยำนะครับพรุ่งนี้นะครับ แล้วก็ ปลาเล็กอีกสามตัวนะครับ ทิ้งตัวใหญ่ๆเลยนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับสำหรับช่องเล็กๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับ ครับขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถึงบ้านแล้วนะครับเดี๋ยวทำปลาแล้วก็ใส่ตู้เย็นนะครับพรุ่งนี้ไว้ต้มนะครับ ถ้าอยู่ทางเหนือก็ แกงไส้ตุ้นนะครับไฮยาล้ำนะครับปลาลาด ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ